สวัสดีครับในช่องคุณพ่อการ์ดไฟครั้งนะครับ เยก็ตอนแรกก็คิดว่าปีใหม่น่าจะไม่มีอะไรลงนะ ก็อาจจะเนียนเนียนเนียนลงแค่ มาเวอร์ซันแฮปกับโปเกมอน TCG Pocket นะก็กลายเป็นว่าอยู่ดีๆก็มีของให้ลงนะครับ ก็จะเป็น คุณพ่อไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรมันเป็นของที่ขายในร้านการ์ดไปติดต่อร้านการ์ดใกล้บ้านน่าจะมี แล้วก็ไม่รู้มันจะลง My Turn หรือเปล่า เพราะว่าร้านการ์ดเขาก็ไม่ได้บอกว่าเป็น My Turn เขาบอกว่าไม่น่าใช่ My Turn ผมก็ไปเลยไม่รู้ว่ามันจะเรียกว่าอะไรแต่มันเป็นD-VS 04 กับ 05 ที่ออกมา 6 clan ก็จะมีโก มีเมกาโคโลนีมีโอเนกตาทาจิคาเซ แล้วก็สไปบาเทอร์กับ เกรดเนเจอร์ 6 clan นี้ก็คุณพ่อได้หมดแล้ว แต่ว่าที่ได้ลองก็มีแค่ โกกับโกผู้หญิงนะฮะ ก็ได้ลองแค่2 deck นะครับ เพราะฉะนั้น มาที่เอเซลกันก่อนนะกันนะ เพราะมันเป็น deck พระเอกนะใครก็อยากรอดูนั่นเองนะฮะ ตัวเริ่มคุณพ่อใส่เป็นคลิปเอาจริงๆ มันไม่จำเป็นต้องใส่คลิปก็ได้ เพราะว่าคุณพ่อใน deck เนี้ยไม่ได้ใส่กาเลตกับไม่ได้ใส่ ไอ้คู่เนี้ยคู่กาเลตกับ กาเลตกับเบอร์แมนน่ะแต่ว่าถ้าอยากจะใส่ก็ใส่ได้ก็ใส่เป็นตัวเริ่มคลิปอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นท่าใหญ่มันท่า docking formation ลมล่างของมันนั่นเอง แต่ว่า ยังไงก็แล้วแต่มันเป็นฟอยล์เพราะฉะนั้นก็เลยติดไว้แล้วกันไฟ full art นะฮะ deck เนี้ยการมาของ กรรไกรเอเซลอะซิสเซอร์เอเซลเนี่ยทำให้ deck มันกลายเป็น deck ที่ไม่มีความเสถียรแล้ว เพราะว่า เป็น deck ที่เกรด3ค่อนข้างเยอะเยอะมากๆ ยิ่งรวมฮิวเกรด3โดยยิ่งเยอะเข้าไปอีก เพราะฉะนั้น กลายเป็นว่า deck เนี้ยมันต้องใส่เกรด3เยอะทำให้ความเสถียรของมันลดลง เพราะว่ามือเราจะมีแค่เกรด3ค่อนข้างเยอะนั่นเอง ก็จะใส่เป็น เอเซลซิสเซอร์นะครับ มันชื่อว่าอะไรนะ ราชสีห์ทองแห่งการกอบกู้แกรนเอเซลซิสเซอร์ 12,000 มี Accel นะครับ Active Vanguard once per turn นำการ์ดเกรด3ที่ติดเอเซลยัด soul แล้ว เลือกเกรด3ที่ติดคำว่าเอเซลทั้งหมดใน soul ที่ไม่ใช่ตัวมันเอง ตัวมันจะได้รับ skill ของทั้งหมดในนั้น หมายความว่า เอาเกรด3เอเซลอะไรก็ได้จะเอาซิสเซอร์ยัดซิสเซอร์ก็ได้ทำให้เกิด Active Skill ทำให้เอเซลใน soul ทั้งหมดเนี่ยเกิดต่อให้เรามีบอลเอเซล2ใบ คุณก็จะสามารถใช้ skill ของบอลเอเซลได้2ครั้ง หรือมีเลเวนแฮร์เอเซล2ใบคุณก็สามารถ counter blast 1บวก15,000บวกคีห้าม1ห้าม1หรือขอแต่1แล้วก็ counter blast 1บวกอีก15,000บวกอีกคีหนึ่งก็ได้เพราะมี เลเวนแฮร์2ใบ เพราะฉะนั้น skill บนมันเก่งมากทำให้เราต้องใส่เกรด3เยอะเพราะ skill บนด้วย แล้วก็ skill ล่างก็เป็นอีกหนึ่งใส่ทำให้เกรด3มันค่อนข้างเยอะนะครับ ก็คือ Active Vanguard once per turn ถ้า Vanguard คู่แข่งเป็นเกรด3หรือสูงกว่า แล้วเรามีการ์ดเกรด3จำนวน2ใบหรือมากกว่าใน soul counter blast 1 จนจบ turn ตัวมันจะบวก1 drive แล้วก็คู่แข่งไม่สามารถใช้ skill auto ได้ และ unlock การ์ดทั้งหมด หมายความว่ามันยังเป็นการ์ดที่ counter Chaos ได้เหมือนเดิมนั่นเองนะฮะ skill ล่างเนี่ย บวก drive อย่างเดียวไม่เท่าไหร่ ไอ้ skill ต่อเนื่องของมันก็คือห้าม auto ก็คือห้าม Chaos ยิงแล้วก็ unlock ทำให้เป็นอีกหนึ่งตัวที่สู้กับ Chaos ได้แบบสบายเหมือนเดิม สู้กับการล็อกการ์ดได้เหมือนเดิมนั่นเองนะฮะ ใส่ไว้เต็ม4นะเพราะเป็นตัวเล่นหลักของเรานะครับ ที่เหลือคุณก็ใส่เอเซลทุกร่างใน deck ซึ่งคุณพ่อจะใส่อย่างละ3ทั้งหมดนั่นเองนะครับ ก็จะใส่เป็น เพติน่าเอเซล3ใบนะครับ skill คือ Active Vanguard once per turn Counter Blast 1เอ้ย ไม่ติด per turn สิ Counter Blast 1ในการ drive check ครั้งที่1ของ turn นี้ จะเปลี่ยนเป็นดู top deck 2ใบ1ใบลง rear 1ใบ check trigger แต่ถ้าใน soul เรามีการ์ดเกรด3 2ใบหรือมากกว่า จะทำอย่างนี้ใน drive ที่2เป็นต้นไปด้วย มันบอกว่าเป็นต้นไปหมายความว่าถ้าเรามีไอเนี่ยใน soul แล้วมีเกรด3อย่างเงี้ย2ใบ แล้วก็มีเอเซลซิสเซอร์เนี่ยก๊อป skill ได้จากการยัดมือ1ใบอ่ะยัดอีกตัวหนึ่งเลย Counter Blast 1บวก drive แล้วก็ Counter Blast 1ของแพตติน่า3 drive เนี่ยจะเป็นการเปิด deck 2ใบ1ใบลง rear 1ใบ check trigger อีกครั้ง drive ที่2 1ใบลง rear 1ใบ check trigger drive ที่3 1ใบลง rear 1ใบ check trigger ได้ นั่นเองก็จะได้เหมือนกับตอนที่เล่นพรีเมียมของเอเซลนั่นเองนะครับ ที่ใช้ตัวนี้กด skill ก่อนแล้วก็ใช้ไอ้มังกรที่ Counter Blast เพื่อ Superior Strike นั่นแหละ นั่นเองนะฮะ คุณพ่อใส่เป็นบอลเอเซล3ใบนะครับ ก็เป็นตัวทำให้เราเล่นเร็วได้นั่นเองเนาะก่อน 12,000 มี Accel นะครับ Active จากบนมือเนาะถ้าไอ้ skill บนเนี่ย คุณพ่อไม่ต้องพูดก็ได้เพราะว่าเราไม่มี เราไม่ได้ใส่ในนี้เราไม่ได้ใส่เบอร์แมนก็บอกว่าถ้าในช่องวันหรือช่องเรียนเรามีเบอร์แมนกับกาเลต Soul Blast Cleave ออกและ Superior Ride ถ้าเกิดเป็นเกรด2หรือต่ำกว่าได้-1 skill ล่างนะฮะ ก็ auto Vanguard เมื่อมันโจมตีเอามือหนึ่งใบลง rear ได้หมายความว่าถ้าเรามีไอเนี่ย2ใบ แล้วเรากด skill ของไอแพตติน่าไม่ใช่แพตติน่าซิสเซอร์ เอามือหนึ่งใบยัดก็เป็น3ใบ คุณสามารถเอา rear ตี rear ตี แล้วก็เอา van ตี มีกี่ใบ3ตัว คุณสามารถโดดจากมือได้สามรอบ3ใบ นั่นเองก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำให้ combo ของไอเนี่ยค่อนข้างจะโหดนั่นเองนะฮะ แล้วก็สุดท้ายที่คุณพ่อบอกไปแล้วเนาะว่าคุณพ่อใส่เลเวนแฮร์เอเซลไว้อีก3ใบ ซึ่งไอพวกเอเซลเนี่ยนอกจากแพตติน่าแล้วคุณพ่อแนะนำว่าเพิ่มลดได้ต่ำจะชอบว่าจะเพิ่มเป็นบอล4ก็ได้ หรืออาจจะลดบอลเหลือ2ก็ได้ แล้วไปเพิ่มตัวอื่นเกรด1เกรด2เกรด3ใบอื่นแทนก็ได้ คุณพ่อใส่เลเวนแฮร์ไว้3ใบ เพราะว่ามันมีในการเล่นหลายครั้งที่ บอลเอเซลขึ้นแล้วเลเวนแฮร์มันขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นคุณสามารถ superior ได้แล้วก็ counter blast 1 superior ต่อได้ มันก็ค่อนข้างจะคุ้มที่จะเล่นนั่นเองแถมทำให้ เราการันตีว่า turn หน้าเรา ride เป็นซิสเซอร์ได้ต่อปุ๊บ มันมีเกรด3ใน soul 2ใบแล้วนั่นเองนะฮะ ก็ เลเวนแฮร์เอเซล12,000 มี accel เหมือนกันออ active จากบนมือ ถ้าเป็นการ์ดเราเป็นบอลเอเซล counter blast 1 superior ride ง่ายๆ แล้วก็อีก skill นะครับ auto Vanguard เมื่อมันโจมตีถ้าใน soul เรามีบอลเอเซลอยู่ counter blast 1บวก15,000บวก1 cri แล้วก็คู่แข่งไม่สามารถปาพิทักษ์ได้ จะ protect จะ draw PG หรือจะ create sentinel ก็ไม่ได้ทั้งหมดนั่นเองนะฮะ ใส่ไว้ 3 ใบ van ไทยเราไม่เหมือนกับ van ญี่ปุ่นกับภาษาอังกฤษตรงที่ เขาปลด แพตตินอาเพอร์ซีวาลทำให้ deck ที่ไม่ติด เอไอ deck ที่ไม่ได้ใส่ กุนกวินสามารถใส่ เพอร์ซิวาลได้ กี่ใบก็ได้ เพราะฉะนั้นคุณพ่อจะใส่เพอร์ซิวาลไว้คู่หนึ่งนะฮะ ก็ 12,000 มี Accel Continue Vanguard Unit ในช่อง Accel บวก 5,000 แล้วก็ auto van rear เมื่อลงสนาม ถ้า Vanguard เป็นเกรด3หรือสูงกว่า counter blast 1ทิ้งมือ1ใบได้ Accel 1ช่อง แล้วก็ หา อาโกเวลจากกองหรือจาก drop 1ใบ call ลงช่อง rear skill นี้ใช้ได้ turn ละครั้งนะฮะ แน่นอนว่าใส่ เพอร์ซีวาล2ใบ คุณพ่อใส่เป็น อาโกเวล3ใบอาโกเวลนอกจากที่มันจะตีเสร็จเอา rear หนึ่งใบยัด soul ยกขึ้นมือได้แล้ว คุณสามารถที่จะเอาไอ้ตัวยัด soul อ่ะเป็นเอเซลเพื่อวางสนุกไว้เล่น turn หน้าได้นั่นเองก็ 9,000 shield 5เกรด2นะครับ auto Vanguard เมื่อลงในช่อง van counter blast 1เปิด deck 3ใบ เอา1ใบ call ลงช่อง rear ที่เหลือเรียงใต้ อีก skill หนึ่ง auto rear guard เมื่อมันโจมตีเอา rear หนึ่งใบยัด soul แล้วก็เมื่อจบการต่อสู้นั้น บวกพลังให้มัน5ให้มัน10,000ก่อน แล้วก็จบการต่อสู้นั้นยกมันขึ้นมือนั่นเองนะครับ ใส่ไว้3ใบ ซึ่งคุณพ่อทำไมถึงใส่3ใบ เพราะว่าคุณพ่อใส่ใบใหม่ไว้1ใบ ไอ้ใบใหม่เนี่ยมันเอามาช่วยตีแรงได้ เพราะฉะนั้นแล้วมันไม่เสียค่าคอร์สอะไรเลย มันค่อนข้างจะง่าย ก็เลยติดมาช่วยตีแถม คุณพ่อลองไออะโกเวล4ใบแล้ว คุณพ่อคิดว่ามันเยอะไป โอกาสใช้มันน้อย เพราะว่าเราใส่ บรอนเอเซล3ใบ คือ combo หลักของมัน combo ใหญ่ของมันก็คือ ไอเนี่ย3ตัว แล้วยกขึ้นมือหมด แล้ว Vanguard ตีเอาลงมาใหม่อีก3ตัว ตีการันตีว่า19,000แน่ๆแล้ว3ครั้ง6ครั้ง19,000บวกบวก6ครั้ง ก็เลยติดไอ้นี่มาว่าซะใบหนึ่งมาซะใบหนึ่งนะฮะ ก็จะชื่อว่า อัศวินแห่งกลางแห่งความโกรธ บักเดมาเกส9,000 shield 5 continue rear guard ใน turn เรา ตัวมันจะบวกพลัง 5,000 ต่อจำนวนเกรด3ใน soul ที่ติดชื่อเอเซลที่ชื่อแตกต่างกันก็ใน soul มันจะมีเอเซลชื่อต่างกันได้ 4 บวกได้สูงสุดคือ 20,000 ก็จะตี 29,000 อีก skill หนึ่ง continue rear guard เหมือนกัน ถ้าเรามีการ์ดเกรด3ใน soul 2ใบหรือมากกว่า ในการให้จนอยู่เนี้ยโจมตีมันจะโจมตีแถวหน้าและแถวหลังของคู่แข่งพร้อมกันเลย ก็อยู่บนช่อง Accel จะตีอยู่14 44 ตีหน้าและก็หลังพร้อมกันค่อนข้างจะน่ากลัวก็ติดไว้1ใบ เปอร์เซ็นต์ใช้มัน ถ้ามันขึ้นก็ใช้ ถ้ามันไม่ขึ้นก็ไม่ได้ใช้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าที่อ่ะมันไปลงเกรด3หมด และที่เกรด2อีกที่หนึ่งก็จะเป็นชุดที่คุณจะใส่ ก็คือคุณพ่อจะใส่เป็นวันเดอร์ คุณสามารถจะใส่เป็นวันเดอร์หรือจะใส่เป็นเบอร์แมนก็ได้ อันนี้แล้วแต่ชอบเลยจะใส่เป็นโครงไหนก็ได้ แต่ว่าใส่เป็นโครงวันเดอร์เพราะว่าโครงวันเดอร์มันไม่ต้องหาเกรด3ขึ้นมือ คุณแบบบอลเอเซลขึ้นมาคุณสามารถเอาเก็บไปไตกองแล้วเพื่อที่จะหาตัวอื่นขึ้นมาเล่นแทนได้ในต้นเกม ก็เลยใช้เป็นวันเดอร์แทนนะฮะ แต่โครงเบอร์แมนก็ดีอย่างหนึ่งตรงที่เบอร์แมนไม่จำเป็นจะต้องหากาเลตไอเนี่ยมันต้องหาไอเกรด1ก็ Active Vanguard นะครับ soul blast 1 retire โฮเวลในช่อง rear 1ใบ superior card ที่ติดชื่อบอลเอเซลจากกองในช่อง van ได้-1แล้วก็เมื่อลงสนามลากมือ1ใบนะครับ ก็เป็นตัวที่เอามา superior นั่นเอง ซึ่งใส่4แล้วก็คู่มันก็ต้องใส่4นะ เพราะว่ามันเล่นกับคู่ มันไม่เหมือนกับเบอร์แมนกับกาเลตที่เบอร์แมนมันลงมามันสามารถทิ้งมือหนึ่งเพื่อที่จะหากาเลตได้ แต่ว่าคุณต้องถือบอลเอเซล แต่ในกรณีนี้คุณไม่ต้องถือบอลเอเซล คุณถือแค่คู่นี้ คุณก็จะ superior ได้แล้วนั่นเอง ก็ได้อย่างเสียอย่างเนาะโฮเอลนะฮะ ก็ 8,000 shield 10,000 auto rear guard เมื่อจบการโจมตีหรือ boost ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่ boost อย่างเดียว ถ้า Vanguard ติดเอเซล counter blast 1จั่ว1แล้วก็ลากมือ1ใบลงช่อง rear นะฮะ ก็เพิ่ม wave ได้แต่ว่าเอาจริงๆแล้วเปอร์เซ็นต์ใช้ค่อนข้างน้อยเพราะว่า deck นี้หงาย dam ยาก มีหงาย dam ไหมมีแต่มันยากนะฮะ ใส่ใบใหม่ไว้3ใบคุณพ่ออยากใส่4นะก็อาจจะถ้าอยากใส่4ต้องไปลดที่ตัวอื่นลง ก็กระจายความเสี่ยงกันเอาเอง แต่คุณพ่อใส่3ก็คิดว่าโอเคละเปอร์เซ็นต์ใช้มันแค่ต้นเกมอ่ะกลางเกมถึงท้ายเกมมันแทบจะไม่ได้ใช้ละมันได้ใช้แต่มันได้ใช้น้อยนั่นเองนะฮะก็จะเป็นชื่อว่าสัตว์ศักดิ์สิทธิ์แฝดไวไลออน มันแฝดตรงไหนเนี่ยมันก็มีตัวเดียวนี้ 8,000 shield 10,000นะครับ auto van rear skill ก็คือเมื่อมัน boost hit หรือโจมตี hit เปิด top deck 6 ใบ หยิบการ์ดเกรด3ที่ติดเอเซลไม่เกิน2ใบชื่อต่างกันไหม จำไม่ได้อ่ะชื่อแตกต่างกันไม่เกิน2ใบขึ้นมือ ถ้าเอาขึ้นมือ2ใบเอามือ1ใบยัด soul มันไม่ได้ว่าเอาไอ้2ใบที่หยิบขึ้นมือยัด soul นะมันเอาขึ้นมือก่อนถ้าเกิดว่าเราจะมีมืออยู่5ใบ ขึ้นมือ2ใบเป็น7แล้วในนั้นอ่ะคุณอาจจะมีแบบเลเวนแฮร์อยู่บนมือแต่ว่าคุณเปิด2มาเป็น แพตติน่าใบหนึ่งแล้วก็เป็น ซิสเซอร์ใบหนึ่งคุณอาจจะเอา เลเวนแฮร์ยัด soul เพราะไม่ได้ใช้แล้วคุณก็เอาไปเก็บไว้ใน soul ก็ได้แล้วก็คุณก็ถือแพตติน่ากับถือ ซิสเซอร์ก็ได้ก็ มันใช้แค่ต้นเกมมาหาของเนาะ แล้วก็อีก3ใบสุดท้ายก็จะใส่เป็นน้องตุ๊กตายนะครับเอามาช่วยไง dam ซึ่งเปอร์เซ็นต์ของมันคือน้อยมากเปอร์เซ็นต์ของมันคืออะไรคือใช้จาก skill ของแพตติน่าเท่านั้นเลย เพราะว่าแพตติน่าเป็นตัวเดียวที่สามารถ superior call น้องได้นะฮะ deck นี้มันไม่มีการ superior ใบอื่นเลยอะ ก็ 7,000 shield หมื่นนะครับ auto rear guard เมื่อลงจาก cost หรือความสามารถก็คือลงมาจากไม่ลงจากมือลงมาจากกองลงมาจากมือแต่ว่าเป็นการเสกอ่ะอาจจะมีวันเดอร์เสกมาได้อาจจะมาจากวันเดอร์ที่ลงช่อง rear ก็ได้ soul blast 1นะครับ จั่ว1หรือ soul blast 1หงาย1 dam ถ้าหงาย1 dam น้องจะได้บวกพลัง 3,000 ด้วยเพราะฉะนั้นคุณพ่อแนะนำว่าเอาน้องมาหงาย dam จั่วก็จั่วได้เอเซลอยู่ดี <laughs> นั่นแหละนะฮะ trigger อันนี้คุณพ่อเปลี่ยนจาก trigger โกที่คุณพ่อใส่เป็นสมดุลหรือบางทีก็อาจจะใส่ cri เยอะอันนี้ใส่เป็น cri เยอะนะฮะ ก็ใส่เป็นดอ PG 4ใบเนาะแน่นอนอยู่แล้ว deck V นะครับดอ PG คือของดีเนาะเล่นเล่น deck D มาเยอะแล้วมาเล่น deck V คือแบบโอ้ดอ PG นี่คือของดีจัดนะฮะ ติด front ไว้คู่เดียวหรืออาจจะไม่ใส่ front เลยก็ได้นะครับ ใส่เป็นคี8ก็ได้ คุณพ่อใส่เป็นคี6 front 2แล้วก็ heal วันนี้คุณพ่อลองเปลี่ยนมาเล่นเป็น heal guardian 3ใบแล้วก็ใส่เป็น heal 20,000ไว้ใบหนึ่งนะครับก็ไปลองเล่นลองเปลี่ยนดูได้แล้วแต่ชอบเลยก็คุณพ่อคิดว่าเล่นอันนี้ก็สนุกดีลองเปลี่ยนบรรยากาศบ้างเนาะ โอเค วิธีเล่นของ deck นี้อันจริงๆมันก็เปลี่ยนไม่เยอะแต่ก็เปลี่ยนจากการเล่นเดิมๆของเอเซลเนาะหนึ่งอะไรขึ้นมาให้มันมีหนึ่งขึ้นก่อน ให้มีหนึ่งขึ้นก็พอใจแล้ว อ่ะขึ้น ตีฮิตก็เปิด6หยิบ2เนาะ แล้วก็ให้ดีจริงๆคือ perfect อะไรของมันก็คือเจ้านี่นะฮะ ลองลงมาก็จะมี อาโกเวลที่พอได้เพราะว่า blast หนึ่งก็ได้ wave ฟรีๆมา wave หนึ่ง ก็คิดว่าถ้าคิดว่า มันสามารถลงอย่างนี้ได้คุณก็ลงเลยแล้วก็ soul blast หนึ่งครับ บึ้มด้วยไหมจะไม่ได้ละ retire เออใช่ soul blast หนึ่งแล้วก็บึ้ม คุณก็จะได้ superior ride เป็น บรอนเอเซลในความรวดเร็ว แล้วก็ได้-1นะครับ ถ้าคุณมีเลเวนแฮร์บนมือ คุณก็สามารถที่จะ counter blast หนึ่งแปะเลเวนแฮร์ได้ Accel 2อีกใบ ก็จะเล่นเหมือนกับสมัยก่อนนู้นเนาะอาจจะลงซ้ายขวามาช่วยตีในช่อง Accel ได้ก็โอเค แล้วแต่ชอบแล้วกัน ก็จะแนะนำก็อาจจะมีเนี่ยมาลงต่อตูด van สักใบหนึ่งที่เหลือก็มันลงได้ก็ลง ลงไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ไม่ได้ซีเรียสนั่นเองก็แบบ blast ไม่พอสมมติ blast หมดแล้ว counter blast หนึ่งหาคุณจะมีท่าอีกท่าหนึ่งก็คือลงไอ้นี่ skill ครับ ลงไอ้นี่ต่อ แล้วก็ soul blast หนึ่งหงาย dam บวก3,000แล้วก็ไอ้นี่จะตีบวก15,000ห้าม PG ได้ อันนี้ก็จะตีอยู่ที่ไหน10 20อ่ะ15 14แล้วก็ตัวนี้ปิดท้าย counter blast หนึ่งบวก15,000บวกคีห้าม PG hit skill ซึ่งมันก็ยากเนาะถ้าทำได้ แล้วก็ถ้าฮิตก็เปิด6ซึ่งความสนุกของมันจะมาหลังจากนี้ก็คือเมื่อเรา ride ได้เป็น ซิสเซอร์ Imaginary Gift Accel 2 นะฮะ จั่วหนึ่ง แล้วก็ skill ครับ เดี๋ยวลืมทำทำก่อน อ่ะ เอามือหนึ่งใบที่ติดเอเซลเกรด3ยัด soul จะได้ก๊อป skill ทั้งหมดในนี้มา ก็จะมีเอเซล3ตัวใน soul ผมจะได้ก๊อป skill ทั้ง3ตัวมาเลย แล้วก็มี blast เหลือไหมสมมติครั้งที่แล้วเราเก็บเจ็บสัก2 blast เพื่อที่จะกด skill ของไอ้นี่กับ skill ของแพตติน่ากด skill counter blast หนึ่งของแพตติน่าเอเซลครับ ครั้งต่อไปจะเช็ค drive จะดู top deck 2ใบก่อน แล้วก็กด skill ของไอ้นี่ครับ counter blast หนึ่งสาม drive แล้วก็ unlock แล้วก็มีเทคนิคเล็กๆ น้อยๆหนึ่งเทคนิคนะฮะ ก็จะเป็นการลงไอ้นี่หนึ่งตัว กับไอ้นี่หนึ่งตัว แล้วก็จะมีไอ้นี่อีกหนึ่งตัว สมมติว่าทำได้ สมมติว่ามือดีอ่ะสมมติว่ามือเราดีนะ เราลงเป็นอาโกเวลสักสองข้าง ลงบอลข้างหนึ่ง ใช้บอลตีก่อน12อันนี้ตี skill ครับ เอาบอลยัด บวกหมื่นเอาอันนี้มันบวกแค่หมื่นนะอาจจะเอาบอลตีก่อนแล้วก็เอาอันนี้ตีกระต่ายตี17เอ้ย12อาจจะตีข้าง อันนี้ตีเอากระต่ายยัด ยกขึ้นมือ แล้วก็เอาอันนี้ตี14อันนี้ตีต่อ skill เอาไอ้นี่ยัด ยกขึ้นมือ แล้วก็ van ตีครับ skill บอกแล้วว่าก๊อป skill ทั้งหมดของเอเซลใน soul ไอเนี่ยจะไม่ทัน เพราะว่ามันเข้ามาทีหลัง มันจะทันแค่ในตอนแรก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันจะมีแค่ 3 ตัวนี้เฉยคุณสามารถที่จะกด skill ของแพตติน่าเอสไอบอลเอเซลที่ไม่อยู่ได้แค่ใบเดียว คุณก็โดดลงมาหนึ่งตัวเราจะไว้ตรงนี้ก็ได้ อันนี้ก็อยู่บนมือไป อ่ะแล้วก็การ deck drive check ก็จะเป็นการเปิด2ครับสมมติเปิด2เก่งๆหน่อยโมโมหน่อยเนาะ โมโมหน่อยโมโมหน่อย เปิดได้2ใบสมมติเปิด2ใบอย่างนี้ อุ้ย2ใบ1ใบลง rear ลง rear ครับอีก1ใบ drive check เช็ค trigger critical trigger คีพลัง van ก็ได้หรือพลัง van คีข้างบนก็ได้หรือแล้วแต่ถ้าเขาปล่อยก็คี van พลังข้างบนพลังข้างล่างพลังซ้ายพลังขวาก็แล้วแต่ drive ที่2อุ้ย ลง คี van พลังสิงโตครับได้สุดอ่ะ ลืมกด skill ไว้นี่ ก่อน drive check เอาขึ้นมือก่อน skill ของไอ้คนนี้ ลากมือหนึ่งใบ คุณก็ลากเป็นไอ อาโกเวลเมื่อกี้เนี่ยลงมา แล้วก็ drive check ในที่2ก็จะเป็นคู่นี้อ่ะลงมานี่ อันนี้ก็ trigger ก็เป็นคี van พลังข้างครับ drive ที่3ก็ยังเป็นเหมือนกันสมมติว่า board drive 3สมมติว่าบอร์ด สมมติว่าบอร์ดเป็นคู่นี้ แล้วก็ลงตัวนี้ครับแล้วก็ได้เช็คเป็นโฮเวลอันนี้ก็ขึ้นมือไป ไอ้นี่ มีเอเซลชื่อต่างกัน3ชื่อบวก 15,000 มีการ์ดใน soul 2ใบหรือมากกว่าติดเอเซลตีทั้งแถว ถ้าว่าตี van ทะลุตูดด้วย ถ้าฮิตก็เปิด6หยิบ2เหมือนเดิมเอามือ1ใบยัด อ่ะแล้วก็ battle ครับ เบาสุดคือ wave ไหน ถ้า wave นี้ไม่ได้ trigger ก็จะเบาสุดก็จะเป็นที่17เนาะ แล้วก็อันนี้อุ้ย แล้วก็อันนี้ตีเอาอันนี้ยัดก็ได้ ยก อันนี้ตีอยู่ที่14 15 15 24อันนี้10เท่ากัน เท่ากันเท่ากันก็ตีสิงโตก็คือว่าไม่ได้ใช้แล้วเก็บเข้าไปเลยก็ได้วันนี้ยังเสพทิ้งได้สิงโตไว้ต่อตูด van หรือไม่อยากเอาต่อตูด van ก็เอาสิงโตตูด van มาให้เอามากินก็ได้แล้วยกขึ้นมือ แล้วก็ตีสุดท้าย เล่นอยู่แค่เนี้ย ที่เหลือปัญหาก็คือมันจะไม่มี dam เล่นแล้วตอนหลังๆเพราะฉะนั้นถ้าหลังๆแล้วไม่มี dam เล่นอาจจะต้องแบบ เก็บ dam ไว้เพื่อที่จะเล่นจะบวกไดหรือจะแค่เอา skill นี้ซึ่งพ่อแนะนำว่าเอา skill นี้ดีกว่า บวกไดมันก็ดีนะแต่ว่าไอ้นี่มันได้ wave ได้ wave อย่างเดียวไม่พอมันได้ หนึ่ง wave เพิ่มแล้วก็หนึ่งแบบดูสองใบอ่ะแบบ cri กับ normal อย่างเงี้ยไงก็คุ้มปะ แต่ถ้าในกรณีที่มือเราไม่มีการ์ดไม่มีเอเซลที่จะเอามายัด คุณก็กดบวกไดไปก็ได้ มันก็อยู่ที่มือว่าเรามีมือที่จะเอามายัดหรือเปล่าหรือว่าเรามีแค่ เรามี rear แต่เราไม่มีมือ หรือเรามี soul แต่ไม่มีมือ ก็แล้วแต่ว่า อะไรยังไงนั่นเองนะครับก็เป็น Last Evolution ของ เอเซล ในตอนนี้นะครับที่ออกมาเนาะก็จะมีแค่ เนี่ยก็คือมันก็คือรีของเอเซลทุกร่างของภาคเก่าหมดแล้ว ไม่มีภาคอื่นแล้วน่าจะภาคอื่นก็ต้องเป็นแบบร่างสไตล์อย่างสิงโตทองแล้ว ก็ไม่นานพี่ก็ยังไม่เห็นมีเพราะฉะนั้นก็คงไม่มีนะฮะก็ประมาณนี้กับเอเซล ซิเซอร์นั่นเองนะครับไปลองจัดลองเล่นได้คุณพ่อข้อเสียอย่างหนึ่งของ deck นี้คือมันต้องหาเอเซลหาเอเซลทุกร่าง ทุกร่างสำคัญตรงนี้เลยแล้วก็ ไอเจ้า วันเดอร์คุณพ่อไม่ห่วงเพราะวันเดอร์มันรีแล้วปัญหาคือโฮเอลคุณพ่อจะไม่ได้โฮเอลรีหรือเปล่าแต่รีวันเดอร์แน่ๆ ก็จะมีโฮเอลที่เป็นปัญหาอีกหนึ่งใบ แล้วก็ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วก็เล่นได้สบายๆก็ตรงกระต่ายก็ไม่ได้มีปัญหาเนาะ ก็ประมาณนี้ไปลองจัดลองเล่นดูได้นะฮะวันนี้คุณพ่อไปแล้วนะครับพรุ่งนี้คุณพ่อจะเอาแวนมาก่อนเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เตรียมตัวชมโกผู้หญิงนะฮะก็ ไว้ติดตามชมฝากด้วยละกันนะครับวันนี้คุณพ่อไปแล้วนะฮะไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้วันนี้สวัสดีครับ